กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
สุโขปุญญสะอจโย การสั่งสมบุญนั้นซึ่งนำความสุขมาให้ มหาบุญมหากุศล มหากระทานงานบุญครั้งยิ่งใหญ่1 ปีมีครั้งเดียว ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2564 ทอดถวายณวัดวังน้ำเย็น ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง
ทำบุญ
กำหนดการในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคีณบนศาลาการเปรียญวัดวังน้ำเย็น เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา 12 นาฬิกา 9 นาที พิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในงานนี้ทางคณะกรรมการวัดวังน้ำเย็นพร้อมทายกทายิการ่วมใจกันจัดงาน มหาบุญมหากุศลในการทอดกฐินสามัคคี วัดวังน้ำเย็น ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง